พริกขิงสุรีย์ญะเรศเผยถึงการได้มีโอกาสเข้ามาเป็นนักแสดงนิวเจนช่อง 3 ชื่นชมบ้านหลังใหม่อบอุ่น รวมถึงต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่เอ็นดู เพราะหลังจากตัดสินใจออกจาก GMMTV มาเริ่มใหม่ที่ช่อง 3 ด้วยความที่อยากลองบทบาทใหม่ๆ ที่หลากหลายมากขึ้น อยากเปิดโอกาสให้ตัวเองมากขึ้น เล่นอะไรที่ต่างไปจากเดิมบ้าง เลยเลือกจะมาอยู่บ้านหลังใหม่ช่อง 3 ซึ่งผลงานตอนนี้มีทั้งหมด 2 เรื่องคือ อีบัวกับอ้ายขวัญ และใจซ่อนรัก
ก็บ้านใหม่ก็อบอุ่นดีค่ะ แต่ว่ายังไม่ค่อยรู้จักเพื่อนๆเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเจอแต่แบบว่าโอเคพี่ๆค่ะ ก็ทำความรู้จักไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ ผู้ใหญ่เมตตาแบบเอ็นดูแบบขอบพระคุณกราบขอบพระคุณทุกคนมากค่ะที่เอ็นดู <laughs> เอ็นดูหนูเด็กน้อยตาดำๆคนนี้ค่ะก็ที่ GMMTV ใช่ไหมคะ อันนั้นคือหนูอยู่มา 5 ปีแล้ว ครบสัญญาเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็รู้สึกว่า อยากลองแบบได้บทที่มันหลากหลายมากขึ้น อยากลองเปิดโอกาสให้ตัวเองมากขึ้นค่ะ โดยการที่แบบว่า เล่นอะไรที่มันแบบ ต่างไปจากเดิม ท้าทายไปจากเดิมบ้างค่ะ ก็เลยเลือกที่จะมาช่อง3ค่ะ เพราะว่า รู้สึกว่า ดูช่อง3มาตั้งแต่เด็กๆอะเนาะดูกับคุณยายอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าช่อง3เนี่ยโหเป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่เหมือนกันนะคะ ใช่ค่ะค่ะ ตอนนี้เพิ่งถ่ายจบไป2เรื่องค่ะ ก็มีเรื่องอีบัวกับไอ้ขวัญนะคะ แล้วก็เรื่องใจซ่อนรักค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าจะเปิดกล้องอีก1เรื่องค่ะ เรื่องนี้สนุกนะคะ รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราไม่เคยเห็นตัวเองในมุมเนี้ย เราแบบ คือตอนถ่ายตอนอ่านบทคือรู้สึกว่าตัวเองแบบหน้าหมั่นไส้มากเยลตี้คือแบบ โอ้โห ถ้ามีจริงๆในชีวิตก็คงแบบปวดหัวน่าดูค่ะ แต่ก็จะยังไม่สปอยนะคะ ว่าปวดหัวยังไงบ้าง
สำหรับผลงานซีรีส์ใจซ่อนรักที่ตอนนี้กำลัง on air อยู่ บทบาทที่ได้รับค่อนข้างน่าหมั่นไส้ ซึ่งเจ้าตัวก็ใส่เต็มสุดตัวครับ